สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่อง Tarot Oracle นางฟ้าทิพย์กันนะคะ วันนี้มาดูดวงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 6 เดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องใดเกิดขึ้นบ้างนะคะ และมาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์ใดที่จะมาเพื่อปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคุณนะคะ มาดูกันนะคะ ด้วยไพ่สองสำรับไพ่พรหมชาตินะคะ สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ และไพ่นิยมมูนะคะ ของเพจสำนักพิมพ์Miracle Tarot นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบอยากได้เป็นเจ้าของก็ลองเข้าไปดูกันนะคะ แต่ถ้าเป็นไพ่พรหมชาติ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้ก็เข้าไปในตะกร้า ช่องนางฟ้าทิพยากรณ์นะคะ มีในตะกร้าให้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ มาดูด้วยไพ่ พรหมชาติกันเลยนะคะเพื่อนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่จะมาปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยคุณ เรื่องราวใดที่จะบังเกิดขึ้นกับคุณภายใน 6 เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะเกิดปีละกา หรือบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับคุณอาจจะเกิดปีละกา เป็นช่วงห้วงเวลาในการเปิดเผยใจกล้ามุ่งมั่นมีรสนิยมเป็นตัวของตัวเอง มีเกณฑ์การเกี่ยวกับการเดินทางร่วมด้วยนะคะบางคนอาจจะเป็นทำงานต่างประเทศ หรือว่าคนรักอยู่ทางไกลต่างประเทศก็ได้นะคะเพื่อน โอ้โห เจดีนะคะ สุขกายสบายใจผลบุญของเก่าของคุณผุดโผล่ขึ้นมานะคะ ให้คุณ ร่มเย็นเรียกได้ว่า กุศลที่คุณทำเอาไว้นะคะ จะทำให้คุณสุขกายสบายใจ ผลบุญหนุนนำให้ชีวิตของคุณมีความสุขนะคะ สุขกายสบายใจ ปีมะเมีย คุณอาจจะเกิดปีมะเมีย หรือคนรักคู่ครองหรือบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับคุณอาจจะเกิดปีมะเมียนะคะ ใจนักกีฬาขยันขันแข็งมุ่งมั่นผจญภัย ปีมะเมียโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะ พระเกศนะคะเพื่อนๆมีเกณฑ์การวนกลับเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับการงานการเงินคนรักอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ที่แน่นอนว่าหากถ้าคุณเป็นผู้ที่บำเพ็ญเพียรเนี่ยสร้างบารมีกุศลเก่าของคุณนะทำให้คุณดวงแข็ง <coughs> เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ และถูกเสริมกำลังโดยพระเกศนั่นเองนะคะเพื่อนๆนี่คุณจะอย่างรู้ศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวง หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนของคุณนี่แหละทำให้คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีสัมผัสที่6มีเซนส์แรงมากนะคะ รู้เท่าทันรู้เหตุการณ์ก่อนเบื้องหน้าบางคนอาจจะการรู้สัมผัสได้แต่ละคนต่างกันบางคนอาจจะมาในรูปแบบของฝันบางคนอาจจะมีในรูปแบบของการเตือนอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะ เซนส์ของแต่ละคนต่างกัน พร้อมจะลงหลักปักฐานนะคะภูมิปาโลเป็นเลิกแห่งมั่นคงนะคะมั่นคงถาวรบ้านที่ดินหนักแน่นอาจจะเกี่ยวเนื่องกับความรักร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อนอันนี้คือการลงหลักลงเสาเอกของบ้านพร้อมที่จะปลูกเรือนหอมีต้นกล้วยต้นอ้อยเนี่ยนะคะก็คือ เป็นเรือนหอนั่นแหละนะคะ ปลูกบ้านปลูกเรือนหอ อายุนะคะอาจจะมีภาวะของอายุต่างกันหรือว่าคุณเองอาจจะต้องดูแลสุขภาพนะคะนี่ด้วยความเป็นอยู่สุขภาพความเป็นอยู่การดำเนินชีวิตนะคะ ตั้งแต่เด็กยันโตเริ่มโตเริ่มออกกำลังกายสุขภาพจะดีคือการดูแลสุขภาพนั่นแหละค่ะโดยรวมแล้วนะคะการออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนเพียงพอนะคะสุขภาพก็จะดี ใครที่ป่วยไข้ไม่สบายอาจจะสุขภาพดีขึ้นก็ได้นะคะเพื่อนๆพลังงานไพ่สีขึ้นมานะคะอาจจะทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆได้สิ่งที่ดีๆประสบความสำเร็จและพบเจอแต่เรื่องราวดีๆบางคนอาจสมหวังเรื่องของความรักเลยก็ได้นี่นะคะไพ่แห่งการมั่นหมายหรือไพ่แห่งการแต่งงานก็ได้ แต่งงานเสร็จแล้วก็นี่นะคะปลูกเรือนหออยู่ด้วยกันนะคะ ปีเถาะละเมียดละไมกิริยามารยาทเรียบร้อยเป็นคนที่เจ้าระเบียบเรียบร้อยนะคะสำหรับปีเถาะ ปีเถาะอาจจะเป็นคุณหรือเป็นบุคคลที่เกี่ยวกับชะตาของคุณก็ได้นะคะ โอ้ใครเป็นคนโสดจะพบคู่ที่ดีนะคะประสบโชคลาภสมปรารถนาพบคู่ที่ดีพบเรือนปราสาทนะคะ คู่จะพาร่ำพารวยนะคะนี่ เห็นเงินทองกองข้างหน้าไหมคะร่ำรวยมั่งคั่ง นี่นะคะได้คู่ดีไม่พอยังพากันรวยอีกเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าถ้าเป็นคนโสดอย่างไรอย่างไรตกเรือนคู่บางคนอาจจะแบบไม่ได้อยากมีคู่หรอกแต่ว่าบุญน่ะ ของมันมานะถึงเวลาของเขามานะ <laughs> นั่นแหละคุณก็จะได้พบเจอกันนะคะ ราชาโชคโอ้งานใหญ่งานยักษ์งานสำคัญงานมีเกียรติยศชื่อเสียงจะเกี่ยวเนื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะเขาอาจจะเป็นเจ้าคนในคนก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่อาจจะเป็นเจ้าคนในคนนะคะ ราชาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะงานสำคัญ งานใหญ่ซะด้วยเกียรติยศชื่อเสียงอาจจะหมายถึงคุณนี่แหละจะถูกเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งก็ได้หรือว่าอาจจะหมายถึงพลังงานของคนรักคู่ครองของคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเลี้ยงไพ่ให้ก่อน แน่นอนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาองค์แรกนี้ก่อนนี่นะคะเพื่อนๆเนี่ยพระเกศนะคะ แล้วก็เจดีย์นี่นะคะ มาดูด้วยไพ่ มูกันนะคะ นิยมมูนะคะไพ่มาใหม่นะคะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายใน 6 เดือนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่จะมาเพื่อปกป้อง มาเพื่อคุ้มครองป้องกันภัยหนึ่งแล้วมีเจดีย์ 2ราชาพระเกศนะคะ พระเกศหนุนกำลังและเสริมกำลังขึ้นทำให้คุณดวงแข็งนะคะ แล้วก็มีโชคลาภด้วย จางเทียนซื่อนะคะ จางเทียนซื่อ การศึกษาหาความรู้นะคะพ้นเคราะห์ภัยนะคะครูบาอาจารย์จะคอยหนุนนำคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริม จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ยิ่งคุณศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมรู้ร้อยเขาเรียกว่ารู้เขารู้เรานะคะรู้ร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนี่แหละนะคะ ปูนิลการนาคราชอาจจะอ่านว่าปูนินการไหมคะปูนิลการนาคราชอ่านผิดต้องขออภัยนะคะเพื่อนแต่แน่นอนว่าเกี่ยวกับสายพญานาคนะคะดุดันต่อสู้น่าเกรงขามรักษาศีลเป็นบุคคลที่ทรงศีลทรงธรรมแต่ว่าสู้ด้วยปัญญานะคะเพื่อนๆ เนี่ยไม่ได้ว่าจะอ่อนคอให้กับใครสู้ด้วยปัญญานะคะไม่ได้เป็นบุคคลที่ใจดี <coughs> ก็ใจดีนั่นแหละแต่เวลาที่แบบมีอุปสรรคมีศัตรูหมู่มารก็คือ ต้องใช้ปัญญาในการต่อสู้ห้ามหันนะคะเพื่อนๆคือไม่ได้ใจดีจนแบบยอมถูกกระทำแต่ฝ่ายเดียวไม่ใช่นะคะ โอ้พญายมขึ้นมาเตือนแต่ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเพื่อนๆการที่พญายมจะขึ้นมาปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคุณทำเช่นไรคุณได้เช่นนั้นความเที่ยงตรงนะคะพิพากษานะคะการตัดสินหรือว่าผู้มีอำนาจในการตัดสินทุกอย่างเรื่องทุกเรื่องราวนี้นะคะ พลังงานพญายมขึ้นมา ที่วัดไหนมีพญายมนะคะหรือว่า น้อมจิตถึงท่านเอาก็ได้นะคะเพื่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาเพื่อปกป้องคุณเนี่ยนะคะนี่คือการเตือนก่อนพญายมขึ้นมาเตือนให้ วัดมหาธาตุค่ะเพื่อนๆ ศูนย์กลางไม่เสื่อมสลาย งอกเงยอยู่ร่วมกันนะคะเพื่อนๆ วัดมหาธาตุถ้าใครที่อยู่ใกล้ก็ไปมูกันได้นะคะ หรือน้อมจิต ลองหาคาถาของท่านดูนะคะเผื่อมีคาถาก็ลองสวดลองท่องกันดู แล้วท่านก็จะยิ่งปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคุณ ดียิ่งขึ้นนะคะ ใครอยู่ใกล้ตรงไหนไปมูตรงนั้นได้นะคะเพื่อนๆ ปีตรงปินนะคะ นักปราชญ์เจรจาค้าขายความรู้ความสามารถนะคะ สรุปแล้วว่าใครป่วยไข้ไม่สบายจะสุขภาพดีขึ้น นะคะ หรือว่าเรื่องของอายุของคุณดีไม่ได้มีอะไรเลยมีพละกำลังมีกำลังวังชาดีนะคะ สรุปแล้วคุณอาจจะเกิดปีระกา ปีมะเมีย ปีเถาะนะคะ หรือจะเป็นบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับชะตาของคุณ โดยรวมแล้วบางคนมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักเป็นคนโสดจะพบคู่ที่ดี คู่มาเพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกัน คู่เนี่ยนะคะ มั่นหมายและพร้อมที่จะลงหลักปักฐาน พร้อมที่จะหนักแน่น บางคนมีเกณฑ์การขยับเรื่องของความสัมพันธ์ หรือ จะมีเซนส์อย่างรู้ก่อนเหตุการณ์ต่างๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาปกปักรักษาคุ้มครอง ป้องกันภัยให้กับคุณนะคะ เจดีย์มีพระเกศจะมาหนุนนำเสริม เรียกได้ว่าคุณถูกเสริมกำลังน่ะ รู้ชะตาก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถูกเสริมกำลังโดย แล้วก็โดยเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยนะคะ เนี่ยจางเทียนซื่อเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ยิ่งคุณเรียนรู้หาช่องโหว่ของอะไรที่เราเคยทำอะไรผิดพลาดพลั้งไป หรือมีปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ยิ่งคุณศึกษาหาความรู้แล้วหาครูบาอาจารย์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะมีคนคอยช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่ช่วยจัดการกับปัญหาให้กับคุณร่วมด้วยนะคะ ปูนิลการนะคะ นาคราชก็ยังเกี่ยวเนื่องกับสายทางน้ำร่วมด้วยก็ได้การงานของคุณเนี่ยนะคะเพื่อนๆหรือเดินทางทางน้ำก็จะปลอดภัย ยิ่งคุณเป็นบุคคลที่ทรงศีลทรงธรรม นะคะ เป็นผู้ที่จะมาปกปักรักษา ให้คุณไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา แล้วก็ดุดันพร้อมต่อสู้นะคะพญายมก็คือ เตือนทำนองที่ว่ามาคอยย้ำเตือนเรื่องของความเที่ยงแท้เที่ยงธรรมในสิ่งที่คุณทำนี่แหละวิบากกรรมแสดงผลความมีอำนาจรวมด้วยนะเกี่ยวพญายมยังเกี่ยวเนื่องกับ ศาลตุลาการการพิพากษาอัยการอะไรอย่างนั้นนะถ้าใครมีคดีความหรืออะไรต่ออะไรคุณจะฟันฝ่ากับทุกอย่างไปได้ด้วยอำนาจตนแต่ฟันฝ่าไปด้วยปัญญาของตนนี้นะคะ นี่ วัดมหาธาตุนะคะ ไม่เสื่อมสลายงอกเงยอยู่ร่วมกันนะคะ การเป็นศูนย์กลางเรียกได้ว่าความร่วมแรงร่วมใจการร่วมมือ ความรู้รักสามัคคีแล้วไปด้วยกันนะคะ ความปลองดอง หลี่ตงปินนะคะ นักปราชญ์คุณค้าขายหรือเจรจาหรือใครที่จะไปเจรจาเรื่องของวาทวาจาของคุณนะเจรจาเรื่องของความรักก็จะสมหวังเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนี่ยคือถึงเวลาแล้วคุณจะสุขกายสบายใจ เป็นคนที่เซนแรงในช่วงเวลานี้ถูกเสริมกำลังอย่างดีด้วยเหล่าทวยเทพนะคะเหล่าเทวดาทั้งหลายนี้นะคะ จงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้นะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ คือพลังงานไม่ได้ toxic เลยอะนะคะพลังงานแบบดีมากนะคะ ไม่มีแบบแย่ๆขึ้นมาเลย มีแค่พญายม แต่พญายมก็คือมาเตือนว่าคุณทำเช่นไรคุณจะได้เช่นนั้นนั่นแหละนะคะ การยิ่งคุณเป็นบุคคลที่ตั้งสติดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท คุณก็ยิ่งถูกเสริมกำลังขึ้นไปอีกนะด้วยเราทวยเทพและเทวดาที่จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวกรกฎที่น่ารักทุกคนนะคะ สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ ขอให้ร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมหวังในความรักแท้กันทุกคน ไปก่อนแล้วขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พลังงานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลย ใครที่ดูใจกับใครอยู่มีเกณฑ์การลงเอยหรือกำลังจะวางแผนแต่งงานก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็จะพบกันนะคะในช่วงเวลานี้แหละภายใน 6 เดือนนี้ นับตั้งแต่วันที่คุณมาดูคลิปนี้เลย วันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆสู้ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ